ตั้งจิต
สวัสดีค่ะตามไปกับ
ตั้งใจให้มั่น
MameawJa นะคะ
นะ
วันนี้เราพามา
แล้วก็
เอ่อ แวะมา แวะมาดีกว่าที่อาสม
ระลึกถามนะนะ ข้าพเจ้าชื่ออะไร
ฤาษีพราหมณ์
นามสกุลอะไร
ถ้าใครมาเส้นอ่า
เกิดเดือนอะไรเดือนอะไร
กาญจนาภิเษกบางบัวทอง
ปีอะไร ถามที่บ้านเลขที่เท่าไหร่ตำบลอำเภอ
สระบุรี ก็จะเห็น องค์ฤาษีใหญ่ๆอยู่องค์หนึ่งนะคะ
จังหวัด
เราเราขับผ่าน
เห็นท่านไหนอยู่แล้ว
มา หลายรอบแล้ว วันนี้ก็เลยได้ฤกษ์ แวะเข้ามากราบไหว้ ท่านสักหน่อย อ่ะ ตามเรามาเลยจ้า
ระลึกนึกถึงท่านซะ พระประธานที่บ้านของเรานะ เป็นองค์ไหนวัดใด นึกถึงท่าน นะ หรือไม่ก็ ถ้านึกชื่อไม่ออก ระลึกทำใช่ไหม เทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษา ร่างกายของข้าพเจ้าทั้งเจ็ดวัน ตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์ วันอังคารวันพุธ วันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์ขอทุกพระองค์ทรงได้โปรดมา ตั้งใจให้ดีนะโยมนะและตั้งนะโมสามจบขึ้นมาพร้อมๆกันนะ ตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วะตะเมธานัง อาสาวะ ขยาวหัง สาธุสาธุอนุโมทามิอ่ะส่งไม้สว่างไปข้างหลังจะให้คนข้างหลังเก็บไปโยม เออเก็บไปว่าคนอ่ะ ก็กราบวางบนตักและเอามือแตะข้าวไว้นะโยมนะ เอามือแตะข้าวไว้ ว่าตามดังๆอโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน พระพุทธเจ้า แผ่เมตตา ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อโหสิ อโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน สาธุ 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 พระพุทธเจ้า แผ่เมตตา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ ความก้าวหน้าให้ขาดแคล้วบ่วงมาร ให้เกิดความประมีอาน ในอนาคตการ อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มาเบียด ของข้าพเจ้า ในภพ เทวา ทั้งหลาย ที่อาศัยอยู่บน เราได้ ส่วนบุญ ส่วนกุศล ด้วยของข้าพเจ้า ด้วยกุศล ความใจ ที่ข้าพเจ้า ได้ ครอบครัวของข้าพเจ้า สามีภรรยาของข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีแต่ความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ โมทนา เคราะห์ร้ายหายไป ออกไป หายไป ออกไป แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ ถึงตลอดปี เวราเวรานิพานทาทาโย นามานุปปา ยานิมาสัพพทาเวกา อิยะเอ อา โย นิพานังโยนเพ เทวาตังอุปาทานเทนนังเมตังตา เนกินาธรรมายาวะ อิทานโตมมังรักสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถะชาโตภเวภเวอุชุจิตัง สติปัญญาสเล ภูริยมินามา ราระปัตตุโน นุภาเวนะ มาโลกาสังลพันตุ มาอปกา พุทธังอนันตังธัมมังจักวาลังสังฆังนิพพานัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฟังที่อะไรกันนะ เดี๋ยวรอฟังสัญญาณก่อน อ่ะยกนะโมตัสสะ
อาศรมฤาษีเณรนะคะ เป็นอีกหนึ่งพิกัดสายมูเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราพามาชมทั่วทั้งบริเวณเลย มีสิ่งปลูกสร้าง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายให้สายมูนะคะ มากราบไหว้ขอพรกันอย่างจุใจเลย อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยานี่เองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ